Eat the World นะครับ ชื่อ map ก็บอกอยู่ว่ากินโลก เล่นยังไงวะเพิ่งเข้ามาเนี่ย ตอนนี้ผมก็เป็นหวัดอยู่นะครับ ถ้าเกิดเสียงผมแปลกๆ หรือแบบเหมือนมีเสลดติดคอก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงมันเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะว่าเป็นหวัดจริงๆ ดูดิ มันเล่นกันยังไงวะ Eat the World ทำอ๋อ เอ้า กูถือเข้ามาในมือแล้วไงอะ เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยมันกิน หยิบขึ้นมาแล้วกินเลยเหรอ ทำไมกูเห็นมันปาได้วะ มันปาของ เดี๋ยวก่อนหยิบก่อน แล้วปายังไง ปามันออกไป อ๋อกด E ปานี่ไง อ๋อกด E ปาได้ มัน PVP ใช่ปะเนี่ยไอ้นี่มันยืนอยู่เฉยๆเนี่ย หยิบขึ้นมาก่อน แล้วปาใส่มัน วิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้ ไม่มี damage เหรอ อ๋อ นี่ไงกินแล้วตัวเราขยายใหญ่ขึ้น ยิ่งกินเยอะก็ยิ่งตัวใหญ่ แล้วไงอ่ะ แข่งกันกินเยอะเหรอ เอาโหวต map เอา map นี้แล้วกัน map mansion เอากินไปเรื่อย อ๋อเพิ่งเปลี่ยน map นี่ไง ไอชอบเสียงเอฟเฟกต์กินมันอะ <laughs> เสียงกินมันตลกอะตลกมาก อ่ะกินเข้าไป เอ้า กินต่อไม่ได้แล้ว max size เอาขายทิ้ง อ๋อ อัปเกรดได้นี่ไง อัปเกรด max จะได้ตัวใหญ่ขึ้น max size นะครับ กินเข้าไป แล้วไงวะ ตัวใหญ่แล้วกูได้อะไร เนี่ยหยิบพื้นขึ้นมากินเลย ผมก็ยืนกินอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ผมไม่ได้ไปไหนเลย เหมือนถ้าเกิดเรากินตัวใหญ่ขึ้นแล้วเราสามารถแบบทำลายผู้เล่นได้ใช่ปะแบบตีผู้เล่นคนอื่นเขาอะ เนี่ยผมไม่ได้ไปไหนเลยนะ ยืนอยู่ที่เดิมเลย เฮ้ยตัวกูใหญ่ได้แค่นี้เหรอวะ มันยังไม่ใหญ่มากเลย เอาเต็มละ ต้องขายทิ้งก่อน พอขายปุ๊บก็อ่ะเอาไปอัปเกรด อันนี้คือวิ่งเร็วขึ้น eat speed โอ้โหต้อง800เลยเหรอ เอ้ย80,000เยอะมาก เอาเป็น maximum size แล้วกัน จะได้ตัวใหญ่ขึ้น อ่ะ มันกินได้เท่าไหร่วะเนี่ย กินได้600อ่ะค่อยๆกินไป อีกนานแล้วครับ ผมรู้แล้วทำอะไรดี ผมจะกินแบบขุดพื้นให้เป็นหลุมเลยเนี่ย แต่มันมีการจับเวลานะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ2นาที เดี๋ยวมันจะ reset map ถ้าเกิดผ่านไปนานก็ reset map เป็น map อื่น เสียดายเราสร้างหลุมใหญ่ไม่ได้วะกินได้แค่แป๊บเดียวเอง เนี่ยผมสร้างหลุมได้แค่นี้เองอะ ในอีก1นาทีเนี่ย50กว่าวิเนี่ยมันจะ reset map แล้วเนี่ย แต่ตัวผมใหญ่มากเลยนะระดับ500เลย ดูดิตัวมันใหญ่มากเลยครับอ๋อเก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมาจะได้กินจะได้ตัวใหญ่ขึ้น อ่ะโอเคขายก่อนกลับมาตัวเล็กเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มกิน นี่ครับอัปเกรดไปเลยเป็นระดับ 1,000 แล้วครับเวล4นี่ไง reset map แล้วเนี่ยเอา map นี้แล้วกัน แมนชั่นเหมือนเดิมมาแหละ เอายังกินไม่เสร็จเลย เอาตัวนี้แล้วกันเราไม่ได้ไปไหนไกลนะครับเราก็แค่ยืนอยู่เฉยๆดูดิแม่งตัวใหญ่มากอ่ะ <laughs> มันตัวใหญ่แล้วเดินเล่นเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะกินบริเวณนี้เราไม่ไปไหนครับเรากินบริเวณนี้ไปก่อน เฮ้ยพอมันตัวใหญ่แล้วมันสามารถยกขึ้นมากินได้ก้อนใหญ่ขึ้นว่ะ เรายกขึ้นมากินได้ก้อนเล็กนิดเดียวเองอ่ะมันเลยก้อนไม่ใหญ่ครับก็เลยกินทำให้ตัวใหญ่ขึ้นช้า แล้วไงวะตัวใหญ่มันได้ผลประโยชน์อะไรดูดิ มันตัวใหญ่มากเลย ผมก็กินอยู่ที่เดิมเลยนะครับไม่ได้เดินไปไหนเลยเนี่ย หลุมเดิมเลยครับ คนแถวนั้นเขาก็วิ่งไล่กันไป เอากินต่อมาได้ละ เต็มครบ 1,000 แล้วนะครับต้องขายทิ้งแล้วก็เริ่มกินใหม่ อัปเกรดก่อน กินได้สูงสุดคือ 1,500 กินไปเลย เฮ้ยมันโยนใส่กันว่ะมี damage ไหมเนี่ยมันโยนใส่กัน เอาตายเอาไม่ได้ตายมันก้มหัวขึ้นไปเก็บ มี damage ด้วยวะ เกมนี้มันสามารถ PVP กันได้หรือไม่ดูดิมันโยนใส่กันได้ด้วย คือมันแข่งกันกินว่าใครจะตัวใหญ่ที่สุดในเกมงั้นเหรอระดับไซส์ ดูดิมันปาใส่กันเนี่ยมันโยนใส่กันเป็นมา ได้เวลาเปลี่ยนด่านละ ผมกินไปได้ประมาณ 500-600 เองนะครับยังไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ระดับไซส์ 600เอากินแถวๆนี้แล้วกันไม่ได้ไปไหนไกล เนี่ยกินใกล้ๆมัน มันทำ damage กันได้ปะ อ่ะปาใส่ อ๋อเนี่ยมี damage เขวี้ยงใส่ได้ เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ โอ้โหกูตายเลยเหรอเออยังไม่ตาย โอเคปาใส่ปาใส่มันปาใส่มัน นี่ <laughs> มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เฮ้ยไม่ใช่กูจะไม่ได้กินกูจะปา นี่เนี่ยตายโอ้โหฆ่ามันได้แล้วไงต่อวะฆ่าได้ เราได้เงินเพิ่ม โอ้โหตัวใหญ่มันจะฆ่ากู เราเดินช้าแล้วเนี่ย อัพ speed 1,000ซื้อไม่ได้ โอ้โหกระเด็นมานี่เลย ตื่นตื่นตื่นกูตายยังเนี่ยเอาตายเลย ผมว่าผมกินอาหารอยู่แถวนี้ดีกว่าเราสู้พวกตัวใหญ่ไม่ได้นะครับตัวมันใหญ่เกิน เนี่ยพวกตัวใหญ่มันก็จะฆ่ากันไปมา ดูดิมันเคลี้ยงกัน มันต่อสู้กันนะครับตัวใหญ่ ที่จริงมัน PVP กันได้นี่ว่าผมก็คิดว่าแบบแข่งกันตัวใหญ่ไปเรื่อยๆมันสู้กันได้ครับเคลี้ยง เอาหวัดดี เป็นศพเลยนะเนี่ย เฮ้ยตัวใหญ่มาอีกแล้วว่ะ ผมว่าผมต้องอยู่ห่างๆมันดีกว่าเพราะว่ามันรังแกผู้เล่นตัวเล็กนะครับผมตัวเล็กมากๆเลย ไม่โดนเว้ย โอ้โหแล้วตัวกูวิ่งโคตรช้าเลยไม่ได้อัพวิ่งมา อัพแต่ขนาดไซส์อย่างเดียวนะครับไม่ได้อัพวิ่งเลย เอ้ยรู้สึกว่าเราตัวใหญ่ที่สุดในเกมเลยนี่ว่าดูดิ ไซส์เราระดับ 1,000 แล้วคนอื่นประมาณ100ถึง600เองตัวไม่ใหญ่มาก นี่เรากลายเป็นบอสเลยใช่ไหมเนี่ยตัวใหญ่มากเลย แล้วไงวะตัวใหญ่เราได้ผลอะไรก็แกล้งผู้เล่นคนอื่นอย่างเงี้ยเหรอ จับมันกินได้ไหมเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเองได้ไหม ไม่ได้ แล้วทำอะไรได้วะ เนี่ยจับมันกินไม่ได้เนี่ย คือถ้าเกิดจะสู้กันนี่คือต้องเขวี้ยงหินเท่านั้นใช่ไหมเราจับมันกินไม่ได้เลย โอเคตัวเล็กเหมือนเดิมละ ก็ โอเคอัพขนาดเหมือนเดิม อะไรเนี่ยเมื่อกี้อะไรใกล้กูไปที่อื่นดิ เฮ้ยมันหยิบกูขึ้นมาเฮ้ยมันกินกูเลยว่ะ โอ้มันกินได้นี่ไง ทำไมก่อนอันนี้ผมหยิบมันขึ้นมากินไม่ได้วะ ถึงโดนกินเลย ผมกินอยู่บริเวณมุมนี้ดีกว่าเดี๋ยวโดนพวกตัวใหญ่มันจับกินนะครับเมื่อกี้โดนแม่งจับกินเข้าไป พอโดนจับกินแล้วตัวขยายใหญ่ขึ้นนะ ขยายใหญ่ขึ้นตามที่จำนวนที่มันกินเราเข้าไป ยิ่งเราตัวใหญ่เนี่ยเวลามันกินเรามันก็จะได้ขนาดของตัวเราเข้าไปด้วยเนี่ยมันเดินเนี่ยดูดิมันจับเพื่อนของเราเข้าไปกินแล้วเนี่ย เฮ้ยดูดิดูดิมันยกขึ้นมาโอ้โหมันกินเลยโอ้โห มันยกคนอื่นขึ้นมาแล้วกินเลยนะครับรายต่อไปต้องเป็นกูแน่ๆเหี้ยแม่งล่ากูแน่ โอ้แล้วตัวเราแม่งเดินช้าว่ะ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าผมตัวใหญ่ได้มากพอละ ประมาณ 1,500 ตรงนั้นมีคนอยู่ ผมจะลองไปกินเขาดูนะครับ นี่ไง จับขึ้นมากินดูดิ กินได้ไหม หยิบเขาขึ้นมากินไม่ได้เหรอ เนี่ย หยิบขึ้นมา เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันกินกูได้ ทำไมกูหยิบเขาขึ้นมากินไม่ได้วะ หยิบขึ้นมากินดิเนี่ย มันนอนอยู่เนี่ย ทำไมกินไม่ได้นะ หยิบขึ้นมาไม่ได้ เอ้า reset map เลย ตอนนี้เราตัวใหญ่สุดเลยนะครับ ไซส์ประมาณ 2,000 เต็มละ reset ตัวเอง เอาไป up ความเร็วแล้วกันจะได้วิ่งเร็วขึ้นหน่อย ทำไมกินไม่ได้วะ <laughs> เราไม่สามารถกินผู้เล่นคนอื่นได้เหรอ ทำไมมันยังกินเราได้เลย เรากินเขาไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเดินมาหากูทำไม มึงจะทำอะไรกู มึงจะมาจับกูกินใช่ไหมกูรู้นะ อย่ามายุ่งกับกู ตรงนี้หยิบกินไม่ได้อ่ะ มันเป็นฉาก นี่หยิบกินไม่ได้ กูหยิบมึงกินได้ไหม กูหยิบมึงกินไม่ได้เหมือนกัน กูตัวเล็กกว่ามึง มึงจะทำอะไรกู มึงหยิบกูกินไม่ได้หรอก กูลงไปเลย เดี๋ยวตัวผมมันต้องใหญ่ขึ้นกว่านี้ ถึงจะจับมันกินได้ ตรงนี้มันมีเคนด้วยว่ะ ผมเห็นคนเขาขึ้นไปอยู่ เฮ้ย มีคนตกลงมาด้วย เราจับมันกินได้ไหมเนี่ย เอาไปไหนละ ร่วงลงมาแล้วกดออกเลย พอเรากินแบบเต็มที่แล้วว่าเราจำเป็นต้องขายตัวละครทิ้งอ่ะ ไม่ใช่ขายตัวละครดิ ขายแบบไซส์เราที่เราตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาตัวเล็กเหมือนเดิม ผมว่าผมไปฟาร์มอันนี้ดีกว่า อ่ะ มันต้องใช้เงินจากการ reset ตัวละครนะ ผมเอาไปซื้อให้ตัวเองขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเวลาไปฟาร์มแล้วกัน จะได้ตัวได้ใหญ่ขึ้น ตอนนี้ยังเป็นเวล7อยู่นะ แล้วก็วิ่งเร็วแค่ประมาณเวล2เอง อ่ะเดี๋ยวผมขอฟาร์มสักครู่นะครับ ฟาร์มไปเรื่อยเลยจนกว่าจะตัวใหญ่ขึ้น ดูไอ้พวกนั้นดิ แม่งเป็นยักษ์กันเลย <laughs> โอ้โห ตัวใหญ่มากอะเทียบกับเราแล้วตัวเล็กนิดเดียวเอง